สิบห้า พฤษภาคม วงจรขัดข้อง เมื่อท่านยืนอธิษฐานอยู่ ถ้าท่านมีเหตุกับผู้หนึ่งผู้ใด จงยกโทษให้ผู้นั้นเสีย มาระโกบทที่ สิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบห้า มีอะไรบางอย่างขัดข้องในการอธิษฐานของบาบาร่า แมนเดรล เธอพยายามอธิษฐาน แต่เธอรู้สึกว่ามีบางอย่างมาขัดขวางเธอ ให้ไม่สามารถไปถึงพระเจ้าได้ มันคืออะไรกัน พระองค์เจ้าข้า เธอถาม มีบางอย่างผิดปกติ แต่ข้าพระองค์ไม่รู้ว่าคืออะไร ขอทรงโปรดแสดงให้ข้าพระองค์รู้ด้วย เธอนั่งคุกเข่าอยู่ในห้องนอนที่มีแสงสลัวสลัว และรอให้พระเจ้าแสดงปัญหาให้เธอรับรู้ ภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาในความคิดของบาบาร่า เราจะเรียกเธอว่าแนนซี่ ซึ่งไม่ใช่ชื่อจริงของเธอ บาบาร่าและแนนซี่เคยเป็นเพื่อนกันจนกระทั่งแนนซี่นินทาเธอ คำวิจารณ์ที่หยาบคายเข้าหูบาบาร่า และเธอก็โกรธและเจ็บปวดมาก บาบาร่ารู้สึกแค้นแนนซี่ และหวังว่าจะมีใครสักคนทำให้เธอเจ็บปวดมากบ้าง อย่างที่เธอเคยทำให้คนอื่นเจ็บปวด เธอไม่อยากจะเห็นผู้หญิงคนนี้ คนที่เคยเป็นเพื่อนเธออีกเลย ใช่แล้ว พระบิดาเจ้า บาบาร่ากระซิบ ข้าพระองค์มีปัญหากับแนนซี่ ซึ่งนั่นก็แน่นอนว่ามันทำให้ข้าพระองค์ขมขื่น และขัดขวางการติดต่อกับพระองค์ นี่ใช่ไหม เป็นสิ่งที่พระองค์พยายามจะบอกข้าพระองค์ ข้อความในมาระโกบทที่ สิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบห้า ได้เข้ามาสู่สมองของบาบาร่า เมื่อท่านยืนอธิษฐานอยู่ ถ้าท่านมีเหตุกับผู้หนึ่งผู้ใด จงยกโทษให้ผู้นั้นเสีย แน่นอน พระองค์เจ้าข้า บาบาร่าอธิษฐานต่อ ขอทรงโปรดอภัยให้ข้าพระองค์ที่ยังเก็บความโกรธแค้นต่อแนนซี่ไว้ และทรงโปรดขจัดความโกรธและความขมขื่นออกไป ข้าพระองค์ไม่ต้องการให้เธอเจ็บปวดอย่างที่ทำกับข้าพระองค์อีกแล้ว ขอพระองค์ทรงอวยพรให้แนนซี่ และทรงนำให้เธอมีความสุข เป็นครั้งแรกในรอบหลายวันที่บาบาร่ารู้สึกมีสันติสุข ขณะที่เธอลุกขึ้นจากการอธิษฐาน เธอรู้ว่าครั้งนี้พระองค์ทรงรับฟังคำอธิษฐานของเธอ และพระองค์ทรงตอบด้วย อีกไม่กี่วันต่อมา บาบาร่าพบแนนซี่อีกครั้ง เธอวิ่งเข้าไปหาและกอดแนนซี่ โดยที่ไม่ได้คิดอะไร แนนซี่กอดเธอกลับอย่างอบอุ่น บาบาร่าได้เขียนเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับแนนซี่ที่ได้รับการแก้ไขไว้ว่า ฉันได้ให้อภัยเธอ และเธออาจจะรู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวฉัน พลังอำนาจของการให้อภัยเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อ แต่มันก็มีจริง การแตกร้าวในความสัมพันธ์ระหว่างเรากับผู้อื่น มักทำให้เกิดการแตกร้าวในความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้าด้วย การให้อภัยเป็นหนทางที่จะช่วยให้ความสัมพันธ์ที่กล่าวมาเป็นไปด้วยดี